ความสามัคคีร่วมมือพร้อมใจกันทำงานเนี่ยสำหรับศิษย์เก่ากับ มหาวิทยาลัยที่จะทำงานแล้วจอยไปด้วยกัน นะครับก็สิ่งที่พยายามจะทำต่อไปก็คือพยายามจะทำคลัสเตอร์ของศิษย์เก่าเนี่ยให้ มีสิ่งที่ อยากจะ ให้มหาวิทยาลัยช่วยเหลืออะไรแล้วเราก็จะรวบรวม ความต้องการของศิษย์เก่าสะท้อนมาสู่มหาวิทยาลัยให้ได้แล้วก็พยายามจะทำสิ่งนี้ร่วมกัน อาจจะเป็นการ วิจัยพัฒนาสินค้าหรืออาจจะเป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้มหาวิทยาลัยกับศิษย์เก่าได้จอยกันไปแล้วก็ สร้างผลงานสู่ตลาด นะครับที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเรา จำนวนศิษย์เก่าที่เรารวบรวมไว้นะครับตั้งแต่เรียนจบเนี่ยปัจจุบันมีอยู่ประมาณแสนกว่าคนแต่ที่เราสามารถ ติดคอนแทคได้เนี่ยอยู่ประมาณ 9,000 คนอีกประมาณ 10% เท่านั้นเองซึ่ง ยังต้องการความร่วมมือหรือว่าต้องการให้ศิษย์เก่าเนี่ยแสดงตน นะครับว่าทำอะไรอยู่เพื่อที่จะให้ข้อมูลอันนั้นเนี่ยมันกลับมาสู่มหาวิทยาลัย เพื่อให้มหาวิทยาลัยเนี่ยปรับกระบวนการคิดหรือว่า ปรับวิธีการที่จะให้เราสามารถที่จะจอยกันได้เพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้ กับมหาวิทยาลัยแล้วก็ให้กับประเทศเราด้วยครับ สิ่งนี้มันเป็นโอกาสซึ่งสมัยผมที่ผมเรียนเนี่ยผมเป็นมาจากครอบครัวที่ยากจน แล้วเราก็ได้โอกาสมาเรียนที่นี่พอหลังจากเรามีโอกาสแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำงานเข้าไปในระบบแล้วก็สร้างฐานะได้ เพราะฉะนั้น โอกาสที่เด็กๆเหล่านั้นควรจะมีหรือว่ารุ่นน้องเราควรจะมีเนี่ยเราควรให้โอกาสอันนั้นกับเขาไม่จำเป็นต้องเรียนดีครับขอให้น้องเป็นคนดีนะแล้วก็เป็นคนดีของสังคมเนี่ยน้องก็สามารถที่จะมาขอทุนกับสมาคมได้ ก็อยากเห็นมหาวิทยาลัยผลิตคนที่มีคุณภาพ แล้วก็ support ประเทศเรานะครับ ซึ่ง เรามีชื่อเสียงผมก็ได้ความรู้จากที่นี่ ไปประกอบวิชาชีพแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัว ซึ่ง ก็ทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะก็อยากให้มหาวิทยาลัย ให้โอกาสนะครับกับ นักศึกษาแล้วก็พยายามพัฒนา ตัวมหาวิทยาลัยเอง ให้ขึ้นมาเป็นชั้นนำของประเทศเพื่อให้นักศึกษาของเราสามารถที่จะออกไปประกอบวิชาชีพได้ดีที่สุด นะครับเราซื้อเทคโนโลยีต่างประเทศมาเยอะมาก เราอยากเห็นเทคโนโลยีนั้นถูกพัฒนาในประเทศเรา ก็อยากให้มหาวิทยาลัยกับศิษย์เก่าที่มีความต้องการ นะฮะเอามาทำร่วมกันแล้วก็พัฒนามันขึ้นมาครับในวันข้างหน้า ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะครับเราจะมีงานรวมน้ำใจ ซึ่งเป็นงานครบรอบ 64 ปีของมหาวิทยาลัยเราก็อยากจะเชิญชวนศิษย์เก่า เข้ามาดูหรือว่าเข้ามาชมนะฮะ ศิษย์เก่าที่ได้รับเชิญก็เชิญเข้ามาดูมหาวิทยาลัยว่าเราเติบโตกันไปขนาดไหนนะส่วนศิษย์เก่าที่ เนื่องจากว่ายังติดเรื่อง New Normal อยู่ก็ยังมีปัญหาเรื่องโควิดอยู่อาจจะรับเชิญกันมาไม่มากก็เข้าไปดูในเว็บไซต์หรือว่าดูในเพจของมหาวิทยาลัย